คำเตือนคลิปนี้อาจทำให้หูคุณแตกได้
สวัสดีครับผม VP อยู่ในช่วงเคล็ดลับฉบับวัยเรียนนะครับ โอเค ใน EP แรกนี้ครับ เราจะมาพูดถึงความมั่นใจนะครับเวลาเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ ก็ถ้าเกิดพูดเร็วไปหรืออะไรไปก็ <laughs> บอกใต้ช่องคอมเมนต์ข้างล่าง ล่างกล้องโฟกัสข้างล่างนี้ครับ ก็เริ่มถึงความมั่นใจนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด3 step นะครับ step แรกครับกล้าแสดงออกครับ ใช่ครับกล้าแสดงออก โดยการที่เราอาจจะไปพูดคุยกับคนใหม่ๆ หรือพูดกับคนแปลกหน้า หรือออกไป present งานหน้าห้อง หรือลองอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยลองนะครับ เพื่อเป็นความเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองและเพิ่มความกล้าครับ อย่างผมนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่มั่นใจนะครับ แต่ก่อนก็เคยเป็นนะครับ ก็เวลาเพิ่มความมั่นใจนะครับ คือเรารู้อยู่แล้วบางทีเราอาจจะผิดพลาดหรืออะไรได้นะครับ เราก็ลองมันถึงเราจะอาจผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเราเก็บเป็นกำไรชีวิตครับ แต่ถ้าเกิดเราสำเร็จก็คิดว่าโอเค นั่นคือดีไปอีกวันหนึ่งหรือเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้พบเจอ แต่ถ้าเกิดเราผิดพลาดเราก็เก็บข้อผิดพลาดเหล่านั้น เอามาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ มันจะช่วยได้มากเลยครับ และข้อที่2นะครับ กล้าพูดครับ ใช่ครับกล้าพูด การที่เราจะเข้าไปหาใครพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไป แต่เราไม่กล้าพูด <laughs> เราก็ไม่รู้จักใช่ไหมครับ ใช่ครับ เหมือนแบบนี้ครับ เราต้อง ถึงเรากลัว ตอนผม present งานหน้าห้องอะผมทุกอย่างผมเลย ตอนผมกลัวใช่ไหมแต่ผมก็ต้องพูดออกไปเพราะมันคืองาน เราต้องพูดออกไปให้มันดีที่สุด ดีไม่ดียังไง ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้ทำก็พอ ขอแค่เรากล้าแล้วกล้าพูดออกไปครับ เนี่ยแหละครับ ข้อที่2และข้อที่3ที่เราจะพูดนะครับ ก็คือ ลงมือทำครับ ใช่ครับ ลงมือทำครับ ถ้าไม่กล้าลงมือทำได้แต่คิดอยู่ในนี้ มันก็ไม่ <laughs> เพิ่มความมั่นใจอะไรมากขึ้นหรอกครับ คุณต้องกล้าทำครับ ใช่ ต้องกล้าทำ อย่างเช่นลองไปพูดหน้ากระจกก็ได้ครับกับตัวเองพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอ่ะให้คุณเก่งเก่งเก่งลองเก่งเก่งกับหน้ากระจกไว้ก่อนพูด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 ไปเรื่อยพูดอะไรก็ได้ ถ้าเกิดจะไป present งานก็พูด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 หน้ากระจกอะครับอ่ะแล้วขั้นต่อไปก็ลองไปพูดกับคนในบ้านดูก็ได้อ่ะถ้าเกิดอันนั้นเขิน มันจะช่วยลดการเขินได้ครับ เวลาไปพูดจริงๆ มันช่วยลดการเขินได้ มันจะเพิ่มความมั่นใจให้คุณได้ ใช่ ก็พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย แล้วก็พอถึงวันจะ present งานจริงก็ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มก็พูดกับเพื่อนลองซ้อมพูดกับเพื่อนในกลุ่มอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นงานเดี่ยว เราก็ลองหาเพื่อนสักคนหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ครับ หรือพูดกับตัวเองก็ได้ครับ ก่อนจะเข้าไป present งานอะไรพวกนี้ มันจะช่วยให้เรามีความกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าพูดกล้าที่จะทำขึ้นมาครับ แบบไปถึงแล้วแบบพูดได้เลย ไม่ใช่แบบยืนสักพักหรืออะไรพวกนี้แล้วค่อยแบบพูดแบบมันจะทำให้พูดตะกุกตะกักอะครับ ต้องกล้าพูดออกมาครับ ต้องกล้าทำออกมาเลยครับ นี่แหละครับ3ขั้นตอนง่ายๆของ VP ฉบับ นักเรียน เอ้ย ไม่ใช่สิฉบับวัยเรียน <laughs> โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติ้ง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 แล้วกด sub ไว้ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 ง ก็ไว้เจอกันใหม่กับ EP ต่อไปนะครับ ในเคล็ดลับฉบับวัยเรียนตืด แล้วเจอกัน